สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนพฤษภาคม 2025 นะคะ ชาวราศีมิถุนวันที่จะแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์ไทยก็ได้นะคะ ผู้อ่านจะใส่รายละเอียดวันที่ไว้ในช่อง description ด้านล่างนะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวราศีมิถุนนะคะ ก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อันดับแรกเลยนะ ก็อยากจะขอทิศทางพลังงานจาก Wisdom Oracle นะคะ ให้กับชาวราศีมิถุน หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีมิถุนนะคะ ช่วงพฤษภา โอ้โห ออแฟง สัญญาณคือคนที่กำลังรอคอยบ้านของหัวใจนะคะ สัญญาณของคนที่รอคอยความรัก ที่คุณกำลังรอคอยใครคนหนึ่งนะ ค่อนข้างลึกซึ้งมากๆนะคะ สัญญาณนี้คือคุณกำลังดึงดูดใครคนหนึ่งเข้ามา ที่จะทำให้หัวใจของคุณไม่โดดเดี่ยวไม่เปลี่ยวเหงาอีกต่อไปนะคะ ชาวราศีมิถุน เรามาดูกันต่อนะคะ ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานภาพรวมของชาวราศีมิถุน หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีมิถุนนะคะ ได้สับเลือกไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเปิดพลังงานกันเลยค่ะ สัญญาณมาแล้วนะคะ มีสัญญาณ 10 ถ้วย 4 ถ้วยนะคะ Temperance Devil แล้วก็สัญญาณของ 5 ดาบ โอ้โห พลังงานของตัวคุณเนี่ย มีสัญญาณว่าคุณกำลังรอคอยความรัก รอคอยใครคนหนึ่งที่จะเติมเต็มจนครบ 10 ถ้วยนะคะ พลังงานอาจจะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวมาก่อนก็ได้ หรือเคยมีคนรักความรักที่มีการให้สัญญาหรือว่าตั้งใจกันไว้ที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันก็ได้นะคะ มันเป็นพลังความรักที่เหมือนผูกใจผูกจิตคุณเอาไว้นะ ว่าคุณจะสร้างครอบครัวกับใครคนหนึ่งนะคะ และคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานโยกย้ายถิ่นฐานอะไรก็ตามที่คุณจะสามารถปรับเปลี่ยนในชีวิตนะคะ เพื่อทำให้คุณได้สร้างครอบครัวหรือว่าประสบความสำเร็จในความรักนะ พลังงานของการปรับเปลี่ยนชีวิตเนี่ยปรากฏขึ้นมา การปรับเปลี่ยนนี้อาจจะเป็นการปรับจูนอะไรบางอย่างก็ได้ หมายถึงว่าอาจจะเป็นการปรับความเข้าใจก็ได้นะคะ รอคอยใครคนหนึ่งที่จะปรับความเข้าใจกันก็ได้ มีคนแอบปลื้มคุณเนี่ย มีคนมามอบถ้วยความรักให้ด้วย ในภาพนี้ก็ไม่สนใจนะคะ รอคอยอะไรบางอย่างหรือยังไม่ยอมตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พลังงานเนี่ยมันจะมีแรงดึงดูดความท้าทายเข้ามา The Devil อะไรก็ตามที่ทำให้คุณยังไม่เลือกก็ได้นะ ปัจจัยอะไรก็ตามที่เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณยังไม่เลือกหรือยังไม่ฟันธง ยังไม่เปิดใจ ยังรอจังหวะเวลาไปเรื่อยๆ สัญญาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวความรักในอดีตก็ได้ที่เคยเจอ อาจจะเป็นความรักที่ถูกทดสอบก็ได้ หรือคุณอาจจะรอคอยใครคนหนึ่งที่ดึงดูดหัวใจคุณแบบเคมีตรงกัน อยากเจอคนที่หลงรักตกหลุมรักกันอย่างจริงจังแบบเจอแล้วปิ๊งปังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พลังงานสัญญาเนี่ยเลยทำให้เกิดการรอเวลา รอคนที่จะทำให้หัวใจของเราเนี่ยสั่นไหวนะคะ หรือว่ารอคอยให้เรื่องราวบางอย่างที่เป็นความท้าทายของความรักเนี่ยมันคลี่คลายออกไปก็ได้ ให้มันคลี่คลายก่อน แล้วค่อยเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ สัญญาณพลังงานจึงมีเรื่องของการบริหารจัดการเกี่ยวกับครอบครัวคนรอบข้าง บริหารจัดการเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึก เหตุผลและอารมณ์อะไรเงี้ยเข้ามาเยอะเลยนะ พลังงานของชาวราศีมิถุนถ้าหากมีความรักเนี่ยเหมือนต้องมีบทพิสูจน์ มีความท้าทายบางอย่าง ที่คุณจะต้องบริหารจัดการให้ผ่านไปได้นะคะ มีความเป็นไปได้ในบางคู่ที่ครอบครัวอาจจะช่วยคุณในการตัดสินใจเรื่องความรัก เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในเรื่องความรักคนรักอะไรเงี้ย คุณเลยต้องมีการบริหารจัดการเรื่องนี้เข้ามานะคะ ถ้าหากว่าเป็นคู่กันแล้ว มีเกณฑ์ว่าอาจจะต้องปรับจูนปรับความเข้าใจกัน เพื่อที่จะก้าวข้ามความท้าทายบางอย่างนะคะ ด้วยสติด้วยความใจเย็นนะ ไม่หัวร้อนนะคะ แล้วทุกอย่างจะลงเอยอย่างดีนะ ว้าว รอบนี้พลังงานชาวราศีมิถุนมาหลากหลายทิศทางมากๆนะคะ เรามาดูกันต่อว่าสัญญาณของคุณในช่วงเดือนพฤษภาเป็นยังไงนะ มาแล้ว สัญญาณ 8 ถ้วยนะคะ สัญญาณอัศวินถือเหรียญแล้วก็ 4 ถ้วยเข้ามาย้ำอีกครั้งนะคะ 4 ถ้วย 4 ถ้วยและ 8 ถ้วย โอ้โห เหมือนพลังงานออกมาตอบกับผู้อ่านนะคะว่าก็ยังอยากจะทบทวนเรื่องของความรัก เรื่องของชีวิต เรื่องของแผนที่จะก้าวไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะ อยากจะสร้างตัวเองให้มั่นคงให้ร่ำรวยก่อนนะ เลยไม่อยากคิดเรื่องความรัก เหมือนออกมาบอกผู้อ่านแบบนี้นะคะ สัญญาณนี้คือออกมาตอบที่พูดไว้ในพลังงานภาพรวม ตัวชาวราศีมิถุนเองถ้ายังโสดนะ คุณอาจจะไปมุ่งเน้นเรื่องของ การสร้างฐานะความมั่นคงนะคะ อัศวินถือเหรียญคือใช้เวลาในการสร้างฐานะความมั่นคง การตัดสินใจ เหมือนคุณไปใช้พลังในเรื่องของการหาเงินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ความมั่นคง ความมั่งคั่ง หันไปมองในเรื่องนั้นนะคะ เลยอาจจะวางเรื่องของความรักก็เป็นไปได้ ถ้าเป็นคู่กันนะ เหมือนจะมีช่วงที่คุณทั้งคู่เนี่ยไปมองเรื่องการเงิน นะ เรื่องความรักอาจจะมีประเด็นหรือมีอะไรบางอย่างที่รอคอย การคุยกัน การเปิดใจกันนะคะ ชาวราศีมิถุนบางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่คุณอยากจะคิดทบทวนอะไรบางอย่างในเรื่องความรักอยู่ก็ได้ แล้วก็ก้าวไปข้างหน้า move on นะ ยังไม่อยากตัดสินใจอะไรชัดเจนก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วสัญญาณคู่ของชาวราศีมิถุนเป็นยังไงบ้าง มาแล้ว เป็นราชินีถือไม้เท้านะคะ โอ้โห ราชาถือดาบแล้วก็ก้าวไม้เท้า เป็นคนมีเสน่ห์ มีพลังในชีวิตดีงามมากนะคะ มีเสน่ห์ มีความตั้งใจ มีความสามารถในการทำงาน ในการทำอะไรหลายอย่าง เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ สายลุย พลังงานของราชาถือดาบคือคนที่เคยเจอประสบการณ์ความรักที่ไม่เวิร์กมาก่อน แล้วตอนนี้คือได้เรียนรู้แล้วก็มองไปข้างหน้าแล้ว นะคะ ตั้งเป้าหมายไปข้างหน้า ถ้าหากว่าเขารักใคร จริงๆแล้วเป็นคนที่รักแล้วไม่เปลี่ยนใจนะคะ รอจนเขาฟันธงมั่นใจว่าเขารักใครนะ สัญญาณของเขาเนี่ย ถ้าหากเขามีความรักเขาก็จะต้องพิสูจน์ตัวเองด้วย มันมีพลังของ การพิสูจน์ความมั่นคงนะคะ มั่นคงมั่นใจต่อความรัก อาจจะด้วยบุคลิกที่มีเสน่ห์ก็ได้นะคะ การที่จะรักใครหรือว่าจะตกลงใจกับใครเนี่ย จะต้องพิสูจน์ให้ชัดเจนหรือทำให้อีกคนเนี่ยมั่นใจว่ารักเขาจริงๆนะคะ ตัวคุณก็ถ้าเจอคนคนนี้คุณก็อาจจะอยากมองเขาก่อนก็ได้ว่าเขามีความมั่นคงมั่นใจ หรือตั้งใจจริงจังกับความรักแค่ไหนนะคะ เรามาขยายสัญญาณเขาคนนี้กันนะคะ ใบนี้พลิกออกมา ว้าว 4ไม้เท้า คนคนนี้ เขาอยากใช้เวลาคนรัก ในภาพนี้คือแฮปปี้มากๆที่ได้ใช้เวลากับคนรักนะคะ เขาอยากจะแต่งงาน เขาอยากจะมีความรักที่มีความสุขสนุกสนานนะคะ หมายความว่า คนที่เข้ามาในชีวิตเขาอะต้องเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจมีความสุข เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาแฮปปี้มีความสุข เขาก็อยากจะสร้างชีวิตกับคนคนนั้นนะ โอ้โห 7ไม้เท้า ไม้เท้าเยอะเลยนะคะ ถ้าหากไม่ใช่คนไกล ก็จะต้องเป็นคนที่รู้จักกันผ่านโลกโซเชียลโลกออนไลน์นะคะ แอปเว็บเดทที่น่าเชื่อถืออะไรแบบนี้นะคะ พลังงานสัญญาณของคนคนนี้คือตั้งใจจริงจังในการพัฒนาตัวเอง เขามั่นใจมุ่งมั่น กับตัวเองว่าต้องการเลือกเส้นทางชีวิตที่มีความสุข แล้วมีสัญญาณของการนั่งสมาธิด้วยนะคะ ถ้าหากคนคนนี้เขาจริงจังในการพัฒนาฐานจิตตัวเองเนี่ยจะประสบความสำเร็จด้วยนะ สัญญาณเหมือนจะตื่นรู้นะคะ โอ้โห สัญญาณ10ไม้เท้าอีกแล้วนะคะ พิสูจน์ตัวเองเยอะแยะมาก เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนเก่งนะ อาจจะเป็นเจ้าของกิจการได้นะคะ หรือว่าเป็นหัวหน้าเจ้าคนนายคนนะคะ เป็นหัวหน้ามีลูกน้องเยอะแยะอย่างนี้ก็ได้ โอ้โห อัศวินถือดาบ จริงๆคนคนนี้เนี่ย เขาเหมือนอยากจะทำอะไรที่แบบปุ๊บปั๊บรวดเร็วเหมือนกันนะ เหมือนแบบหัวร้อนไง แต่ก็จะต้องมีความใจเย็นลง ก็คือเหมือนมีพลังอยู่สองฝั่งอะ ฝั่งหนึ่งคืออยากจะพุ่งไปเลย อยากจะแบบจัดการทำอะไรแบบจริงจังรวดเร็วนะคะ กับอีกฝั่งหนึ่งคือพยายามที่จะดึงเขาไว้ เหมือนปรับฐานพลังงานว่าอย่าเร่งรีบเร่งร้อนเกินไปนะคะ เพราะว่ามีทั้งอัศวินและราชาถือดาบ แสดงว่าเป็นคนที่มีบุคลิกที่แบบ ค่อนข้างฟันธงอะไรชัดเจน โอ้โห 2เหรียญ มีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะมองคนหลายๆคนในเวลาเดียวกัน หรือว่ามีการคบคุยกับคนหลายคนในเวลาเดียวกัน แล้ว ทำให้เขาจะต้องใช้เวลา ในการที่จะศึกษาดูใจ หรือ ด้วยบุคลิกอันนี้อาจจะทำให้ผู้คนรอบตัวของเขาเนี่ย ไม่เชื่อว่าเขาเนี่ยจะจริงจังกับใครได้ แล้วเขาก็เลยจะต้องพิสูจน์ตัวเองอะนะว่ามีความจริงจัง มั่นคงมั่นใจในเรื่องความรักจริงๆนะ <laughs> ไม่ได้แบบว่าเล่นไปเรื่อยๆนะคะ พลังงานของคนคนนี้เป็นคนที่จัดการสถานการณ์ต่างๆได้ดีนะคะ โอ้โห เป็น The Emperor เลยนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอน รอคอยแค่ความรักคนรักที่ใช่นะคะ สัญญาณไม่ธรรมดาเลย คู่ชาวราศีมิถุนนะคะ บุญบารมีมาเต็มมากคู่ของคุณเนี่ย แล้วเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ การงานการเงินมั่นคงนะ โอ้โห สัญญาณสามดาบ กลัวอกหัก ถ้าหากเขาเคยมีอดีตมาก่อนที่ไม่ work ในเรื่องความรักความจริงใจอะไรเงี้ย สิ่งนั้นมันอาจจะยังหลงเหลือในความรู้สึกนะคะ เลยทำให้เขาเวลาคบใครเนี่ย ต้องคบหลายๆคนพร้อมกัน หรือว่าคุยศึกษาดูใจหลายคน เพื่อหาคนที่จริงใจที่สุดในความรักนะ พลังงานเหมือนมีความกลัว กลัวอกหัก ถ้าเขาคบกับคุณแล้วในความสัมพันธ์ คนคนนี้เขาก็กลัวว่าคุณจะไม่รักเขาอะ เหมือนเขาอยากได้ความรักแท้ ความรักที่ใช่อะ ความรักที่จะลงเอยกันน่ะนะคะ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขสบายใจอะไรอย่างเงี้ย ใช้ชีวิตด้วยกัน แต่งงานกัน โอ้โห 8 เหรียญ เขาจะพยายามมุ่งมั่นนะคะ ทำให้สิ่งที่เขาตั้งใจสำเร็จให้ได้ แม้ว่าจะกลัวอกหักอยู่นะคะ กลัวเรื่องของความรักอยู่บ้าง แต่ก็ตั้งใจนะ โอ้โห Tower เขากลัวว่าอะไรหลายอย่างในชีวิตของเขาอะมันจะพังถล่มลงไปนะคะ ถ้าหากว่าเขาเจอความรักที่ผิดหวังหรืออะไรที่เขาควบคุมไม่ได้นะคะ สัญญาณเนี้ยเป็นพลังสัญญาณสำคัญของคนคนนี้ อาจจะเป็นโจทย์ในชีวิตเขาก็ได้ว่าเขาต้องฝึกในการที่จะสร้างใหม่ สร้างสิ่งใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ พลังงานคือต้องเอาชนะความรู้สึกข้างในอะ แล้วเขาจะประสบความสำเร็จนะคะ ในแง่ของการตัดสินใจ ความจริงจังในการทำทุกอย่างสร้างสิ่งใหม่ในชีวิตนะ โอ้โห ใช่เลย 9 เหรียญ คนคนนี้คู่ของคุณเนี่ยไม่ธรรมดานะ พลังของเขาเป็นพลังของคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต จริงจังมากเลยอะ มหาเศรษฐีเลยนะคะ เศรษฐีเศรษฐีนีประมาณนั้นเลย แล้วเขาเนี่ยจริงจังมากในเรื่องความรักตรงที่ต้องการคนที่รักกันจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้มองแค่เรื่องเงินหรือว่าเรื่องฐานะเท่านั้นนะคะ เขามองเรื่องของฐานบุญบารมี ความเหมาะสม ความรู้สึก ความรัก ว้าว ไม่ธรรมดาเลยคนนี้นะ พลังเขามาแบบดีมากอะ พลังชีวิตคนคนนี้เขาดีมากเลยนะคะ เรามาดูกันต่อ ขอดูสัญญาณสถานการณ์ของความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีมิถุนและความสัมพันธ์นะ ช่วงพฤษภา แล้ว โอ้โห 6 ดาบนะคะ ราชินีถือ ราชาถือไม้เท้า แล้วก็สัญญาณ Wheel of Fortune ว้าวเลย ราชินีถือไม้เท้าอยู่ตรงนี้นะคะ คุณกับเขาเป็นคู่ชีวิตกัน สัญญาณคือจะมีการปรับเปลี่ยนหรือมีสถานการณ์บางอย่างที่จะโคจรให้คุณกับเขามาลงเอยกันนะคะ อาจจะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ สัญญาณนี้จะทำให้ราชาราชินีถือไม้เท้าก็คือคู่ชีวิตเนี่ยได้มาลงเอยกัน อาจจะเป็นคู่ชีวิตที่อยู่ทางไกลอยู่ไกลกันนะคะ การที่คุณทั้งคู่มาเจอกันหรือได้มาลงเอยกันได้มาคุยสานสัมพันธ์นะคะ จะพลิกหมุนพลิกเปลี่ยนโชคชะตาเลยนะ นั่นคือชีวิตจะเปลี่ยนแปลงใหม่มีทิศทางใหม่ที่ดีงามกว่าเดิมนะคะ คนที่คุณรอคอยที่จะมาเติมเต็มความรู้สึกในหัวใจอ่ะ มีเกณฑ์สัญญาณนะช่วงพฤษภา มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือการเดินทางจะทำให้คุณกับเขาได้มาลงเอยกันนะคะ ว้าว พลังดีดี เรามาดูกันต่อว่าสัญญาณในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ มาแล้ว โอ้โห สัญญาณราชินีถือไม้เท้าขึ้นมาอีกครั้งนะคะ ยืนยันนะ โอ้โห เดอะซันก็มานะคะ สัญญาณ8เหรียญไม่ธรรมดา บอกเลยว่าคู่นี้นะคะ พลังงานความสำเร็จมาแล้ว มันจะมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คู่ชีวิตได้ลงเอยกัน แล้วก็จะยิ่งทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยร่ำรวยมั่งคั่ง เป็นสายของการดึงดูดการเงินนะคะ เป็นสายของเศรษฐีความร่ำรวยอ่ะ ชาวราศีมิถุน คู่ของคุณและตัวคุณเนี่ยมีแรงดึงดูดความร่ำรวยมั่งคั่งเข้ามานะคะ แล้วก็มีชีวิตที่เป็นเดอะซันน่ะ โอ้ ประสบความสำเร็จดีมากๆนะ พลังงานคือเกิดจากการบริหารจัดการชีวิตนะคะ หรือการค้นพบอะไรบางอย่าง มันเป็นความรู้สึกที่จะทำให้ตัวคุณได้เจอสิ่งที่คุณตามหามานานน่ะ พอคุณเจอเขาคนนี้หรือว่าสถานการณ์ทำให้คุณได้รู้สึกแบบนี้ ได้มาอยู่ในที่เดียวกันแล้วความรู้สึกหรือมีความรักมีใจตรงกันอะ มีความรู้สึกมีใจตรงกันอย่างเงี้ย มันก็เลยจะมีการพลิกเปลี่ยนโชคชะตาเลย เหมือนเปลี่ยนทิศทางชีวิตคุณเลยนะคะ โอ้โห แล้วไปสู่ความสำเร็จดีมากๆด้วยนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้ว Romance Angel อยากบอกอะไรชาวราศีมิถุนบ้างนะคะ ในเรื่องความรัก โอ้โห Let your friend help you มีพลังงานของเพื่อนๆนะคะ คนรอบตัวกัลยาณมิตรที่จะช่วยคุณ คุณกับเขาอาจจะได้คบกันคุยกันเจอกันจากการแนะนำก็ได้นะ การแนะนำของเพื่อนๆ หรือการที่ คุณคุยกันแชทกันผ่านโลกออนไลน์แล้วได้เปิดใจกันน่ะ เปิดใจคุยกัน คุยกันได้ทุกเรื่อง เข้ากันได้ทุกเรื่องอะไรแบบนี้ แล้วมันจะเกิดการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ถ้าอ่านตรงๆ คืออาจจะมีใครคนหนึ่งที่คุณได้ไปคุยด้วย คุณได้ไปปรึกษาแล้วเพื่อนคนนั้นให้พลังงานบวกกับคุณบอกทิศทางในชีวิตให้กับคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ จะทำให้คุณกับเขาได้ลงเอยกันหรือได้มาเจอกันนะ โอ้โห romantic feeling เลยนะคะ ความรู้สึกแบบโรแมนติกมากๆ คุณกับเขาเมื่อเจอกันเนี่ยจะมีสภาวะหวานแหววอะนะ โรแมนติกนะคะ พฤษภา มาแล้วใบนี้ ว้าว Children ความรักของคุณจะมีเรื่องราวของเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะมีข่าวดีก็ได้นะบางคู่ ถ้ารอๆกันไปแล้วอาจจะมีข่าวดีเรื่องของบุตรนะคะ หรือเด็กๆมีผลที่ทำให้ความรักครั้งนี้ได้เข้ามาสานสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งคือระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีช่วงอายุช่วงวัยต่างกันก็ได้นะคะ Children มีความรักแบบ Puppy Love อย่างเงี้ยนะ ขออีกใบนะคะ ว้าว New Love ความรักใหม่ คุณมีแรงดึงดูดความรักใหม่นะ ชาวราศีมิถุน ความรักใหม่ ความรักมิติใหม่นะคะ อะไรที่ไม่เหมือนเดิม มันเป็นความรักที่ชุ่มชื่นหัวใจนะ เรามาดูกันต่อว่า Lovers Oracle อยากบอกอะไร ชาวราศีมิถุนบ้างนะคะ มาแล้ว โอ้โห Only time will tell ชัดเลยนะคะ เวลาเท่านั้นที่จะตอบคุณได้นะ ตอนนี้ก็น่าจะเข้าใกล้แล้วนะคะ คุณจะรู้เลยว่าใครถึงจังหวะเวลาหรือยังนะ อีกใบเป็นข้อความนะคะ ออกมาบอกว่าอดีตคืออยู่เบื้องหลังคุณ ปลดปล่อยมัน แล้วก็เปิดรับ new possibility ความเป็นไปได้ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ นะคะ อาจจะเป็นความรักมิติใหม่ บทใหม่ของความรัก สัญญาณนี้เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางใหม่ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้เดินไปสู่ทิศทางที่สวยงามมากๆนะคะ ประสบความสำเร็จนั่นเองขอให้มีศรัทธาอยู่เสมอนะคะ คุณจะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีมากๆ ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยประสบความสำเร็จในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์และในชีวิต รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ